พี่หนูอยากใส่นมหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ ใส่นม
ครับ
อ่า
พอละครับพอละ
พี่เขาอะชงกาแฟให้ฉัน ยังไม่เข้มข้นเดี๋ยวฉันจะไปชงกาแฟพี่หนูเกิดมาหนูไม่เคยชงกาแฟเลยพี่ พี่แต่นมของของพี่มันไม่ค่อยหวานหนู
พอแล้วค่ะ
หนูขอใส่
นมครึ่งครึ่งครึ่งอ่าอ่าได้
เอ่อหนูขอใส่ช้อนหนึ่งเลยพี่หนูกินหวาน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกันน้ำกาแฟมันต้องทำไงเลย
ครับโอเค ครับ
แล้วยังไงต่อพี่
คนคน
พี่หนูอยากใส่นมหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ ใส่นม
ครับ
อ่า
พอละครับพอละอ่า
โอเค อืม โอเคพี่ อร่อยแล้วพี่ ได้ไหม
ได้
เนาะไอ้ขา
พอแล้วครับโอเค
ใช่พี่หนูเป็นคนหวานไง
อ๋อชอบหวานทั้งเพิ่มหวานอืม
นี่
อีกหน่อยอ่ะโอเคพอประมาณละ
โอเค ได้แล้วจ้าอันกาแฟโบราณเนอะสู่เขา อยู่ที่จังหวัดลำปางอยู่ตรงศาลหลักเมืองเนอะไอ้ที่ไอ้อย่างก่อ
ผมชื่อชื่อร้องครับชื่อเล่นชื่อร้อง
ไอ้ลองเจ้ากาแฟครั้งแรกในชีวิตของฉัน อืม เรามาไอ้นี่กาแฟชงเองครั้งแรกในชีวิตนะเจ้า เธอ นี่เจ้า กาแฟโบราณนะเธอ นี่ กาแฟโบราณ มีด้วยนะเธอมีคาปูชิโน่มอคค่าเอสเปรสโซ่ลาเต้อุ้ยเธอจะต้องร้องเพลงนี้เอสเปรสโซ่อาราบิก้า